สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ฮาจิเมะตั้งสิ่งกีดขวางปิดกั้นมิติส่ง Tower Shield ที่เรืองแสง พร้อมกับอาวุธใหม่ออกมาจากความว่างเปล่า มองผ่านๆจะเห็นเป็นปืนแก๊สดิ้งระบบรางไฟฟ้าเมเซไรทว่าขนาดต่างกับอันดั้งเดิม มันใหญ่กว่าราวๆสามเท่าขึ้นไป อภิมหาปืนแก๊สดิ้งระบบเร่งความเร็วด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าเมเซไรเดซาร์หากให้พูดมันคือปืนเกตดิ้งที่รวมเมเซไรหกกระบอกให้เป็นอาวุธเดียวอานุภาพจึงมากเป็นหกเท่าจำนวนกระสุนที่ยิงออกมาก็เป็นหกเท่าด้วยสัตว์ประหลาดในหมู่สัตว์ประหลาดที่มีความสามารถในการยิงรัว เจ็ดหมื่นสองพัน นัดต่อนาทีเกิดเสียงเหมือนอากาศระเบิดดังลั่นเกิดฝนปลอกกระสุนตกสู้ลงมาในชั่วพริบตาแล้วกระสุนก็กลายเป็นลำน้ำขุ่นมันทำลายฝนดาวตกที่อยู่เบื้องหน้าหายไปหมดเกลี้ยงพร้อมวังวนสีทองคำขาวจากนั้นก็ทำให้กระทั่งสาวกแสงที่อยู่ในแนวกระสุนแหลกสลายไปแล้วกระชั้นชิดเข้าหาเอฮิโตรุตเอ็ดร้ายกาจไม่เบาเช่นนั้นข้าก็ยกระดับขึ้นอีกขั้นละกันวังวนสีทองคำขาวถูกเสกออกมาขนาบสองข้างเอฮิโตรุตเอ็ดทว่าในครั้งนี้มันกลืนกินการโจมตีเข้าไปแทนที่จะพ่นออกมาลำน้ำขุ่นสีแดงถูกแยกไปสองข้างเหมือนถูกฟันขาดสะบั้นแล้วถูกดึงดูดเข้าไปหาวังวนสีทองคำขาวจากนั้นก็หลบเอฮิโตรุตเอ็ดและกลืนกินไปอย่างสวยงามกระสุนมีอานุภาพมากพอจะระเบิดเพศภัยให้หมดเกลี้ยงได้ด้วยจำนวนที่มากเกินมารับไหวทว่าถึงสิ่งที่มีสีทองคำขาวจะมีคุณสมบัติเหมือนกันแต่มันมีพลังต่างชั้นกันแม้แต่นี่ก็ยังยิงไปไม่ถึงตัวอีกงั้นหรอเขาเรียกคอสเบลเครื่องใหม่มาจากแถวและให้โจมตีวังวนสีทองคำขาวที่ห้อมล้อมตัวเขาจากข้างหลังแล้วมันก็ระเบิดหายไปดูเหมือน airburst plate กระสุนระเบิดมิติจะได้ผลอย่างที่คาดคอสเบลแปรรูปแบบแบบทับมันตั้งทับเป็นวงกลมรอบตัวฮาจิเมะแบบหยาบๆก่อนจะสกัดกั้นดาวแสงที่ถูกสาดยิงออกมาจากทุกทิศทุกทางแต่ไม่ไร้เทียมทานถ้าทำลายได้ก็แค่เพิ่มพลังทำลายล้างเท่านั้นเองเขาเก็บปืนแก๊สดิ้งที่มีไว้เพื่อต่อต้านจำนวนด้วยจำนวนลงคลังสมบัติแล้วสิ่งที่เอาออกมาแทนคือปืนซุ่มยิงระบบเร่งความเร็วด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า แปดสิบแปด มอมอ ชลาเกน ดับเบิลเอ อาร์ค อาร์ค กระสุนที่หากเอาไปใช้ในโลกเดิมจะสามารถเจาะรูกระทั่งท้องของเรือรบได้ง่ายๆกำลังพุ่งตรงเข้าหาเอฮิโตรุตเอ็ดความเร็วกระสุนน้ำหนักหัวกระสุนและอานุภาพทุกอย่างเหนือกว่าขอบเขตอาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนบุคคลมันเป็นการโจมตีพิเศษที่แม้แต่วังวนสีทองคำขาวก็ไม่อาจดึงเข้าไปใกล้ได้หมดแต่ทว่าว่าแต่นะเจ้าสิ่งแปลกปลอมเอ๋ยโค่นอารุปเฮดได้ยังไงความเป็นเทพของหมอนั่นไม่น่าต่ำถึงขั้นพ่ายแพ้แกที่เกือบตายได้นี่เอฮิโตรุตเอ็ดเริ่มสนทนาเรื่องสัพเพเหระเขายังคงท่าทางสบายๆแม้เผชิญหน้าพลังระดับสุดแข็งแกร่งแล้วความจริงการโจมตีก็ไปไม่ถึงตัวด้วยบาเรียห้าชั้นถูกกางขึ้นมาตรงหน้าของเอฮิโตรุตเอ็ดไม่ใช่กำแพงที่มองไม่เห็นมันเป็นกำแพงเรืองแสงสีทองคำขาวที่มองเห็นได้กระสุนใหญ่ทำลายไปจนถึงชั้นที่สี่แต่แล้วมันก็สูญเสียอานุภาพไปหลังทำให้ชั้นสุดท้ายเกิดรอยร้าวขึ้นเท่านั้นทว่าใจพร้อมสู้ของฮาจิเมะไม่ถดถอยลงสักนิด เฮ้อไอเทพเจ้าหยาบช้านั่นน่ะหรออย่าทำให้หัวเราะหน้ามันร้องขอชีวิตอย่างน่าสมเพชแล้วก็ตายไปอย่างง่ายๆเลยล่ะเขาดูหมิ่นอย่างถึงที่สุดก่อนจะใช้ท่าโจมตีถัดไปเปิดเกตของจักรเปลี่ยนรูปทรงได้ที่ไม่รู้ว่าอ้อมไปข้างหลังเอฮิโตรุตเอ็ดตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วยิงฉลากดับเบิลเอไปทางด้านข้างยิงข้ามมิติจากด้านหลังเอฮิโตรุตเอ็ดโดยผ่านเกตของโอเรสเทสซึ่งเป็นคู่กันแน่นอนว่ามีแสงรัศมีสามชั้นอยู่ระหว่างนั้นเขาคิดว่าสามารถทำลายสิ่งเหล่านั้นก่อนได้ทั้งยังคิดว่าพอไม่ได้เล็งไปที่เจ้าตัวเขาเลยน่าจะป้องกันได้ล่าช้าไปจังหวะหนึ่งเล่นง่ายเชียวนะเฮ้อเฮ้อซ่อนไปก็เปล่าประโยชน์เวทมนต์มโนทัศน์ปรากฏแล้วใช่ไหมล่ะดูเหมือนจะไม่จำเป็นต้องป้องกันวงแสงรัศมีสามชั้นยังอยู่ดีแม้จะกระพริบเหมือนมีภาพรบกวนชั่วพริบตาหนึ่งแต่มันไม่ถูกทำลายแถมยิงให้ทะลุผ่านไปถึงผู้ใช้มนตาไม่ได้อีกด้วยดูท่าว่าวงแสงรัศมีเองก็คงจะเป็นกำแพงป้องกันทรงพลังด้วยเหมือนกันเอฮิโตรุตเอ็ดโบกมือเบาๆเพื่อเอาคืนบ้างเลเซอร์เส้นหนาถูกยิงออกมาจากแสงรัศมีสามชั้นมองปราดเดียวก็รู้ได้ว่าถึงจะเป็นสีทองคำขาวแต่มันเป็นกระสุนสลายมันถูกยิงออกมาในแนวขวางเพื่อตัดมิติให้ขาดสะบั้นแล้วทำให้กิมริปเปิดกับคอสเวลกลายเป็นผุยผงไปไม่น้อยฮาจิเมะกระโดดขึ้นกลางอากาศก่อนส่งปืนยิงขีปนาวุธและจรวดอักนีออร์แกนไปแทนฉลากดับเบิลเอเพื่อขับไล่ฝนดาวตกและสาวกแสงที่กูกันเข้ามาผ่านช่องโหว่ของแนวป้องกันทรงกลมของคอสเวลทันใดนั้นเองหืมฟ้าผ่าลงมาจากความว่างเปล่าสิ่งที่ถูกรวมและบีบอัดจนถึงขีดสุดคือหอกที่สร้างมาจากสายฟ้าหอกเทพเจ้าสายฟ้าการโจมตีข้ามมิติที่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยการโจมตีระยะใกล้ที่เร็วแบบสายฟ้าแลบจากมุมบอดซึ่งไม่อาจตอบสนองได้ทั้งหมดแม้จะใช้ความสามารถรับรู้ที่ยกระดับขึ้นมาอย่างมากด้วยในตาปีศาจ skill สายตรวจจับและความไวแสงแค่ใช้อังนีออร์แกนมาเป็นโล่กำบังได้แบบเฉียวเฉียดก็มากพอจะถือว่าตอบสนองได้รวดเร็วเหนือมนุษย์แล้วถึงอย่างนั้นก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงการพังของอาวุธและการระเบิดได้เขาเผลอร้องโอดครวญออกมาแม้จะปล่อยมือทันทีแต่มันเก็บขีปนาวุธพลังมหาศาลไว้ข้างในหลายนัดพลังทำลายล้างที่ระเบิดในระยะเผาขนจึงมหาศาลแถมปิดฉากด้วยหอกเทพเจ้าสายฟ้าซึ่งปล่อยสายฟ้าที่ถูกบีบอัดและสายฟ้าฟาดกระจายอานุภาพนั้นก็น่าเหลือเชื่อเช่นกันมันทะลุผ่านม่านพลังป้องกันของเสื้อโค้ทที่ถึกทนยิ่งกว่าก่อเพชรและก่อโลหะแล้วในที่สุดฮาจิเมะก็บาดเจ็บจนได้ ยังมีไพ่ในมืออีกอย่างที่คิดจริงๆด้วยฮาจิเมะคิดเช่นนั้นเขาระวังภัยรอบตัวถึงขีดสุดพลางทะยานผ่านอากาศโดยไม่มีเวลาว่างให้พักหายใจหากหยุดก็จะกลายเป็นเป้านิ่งให้โจมตีอย่างเต็มที่มโนทัศน์คือสังหารเทพเจ้าสินะเข้าใจหรอกนั่นเป็นไพ่ไม้ตายและความหวังของแกซ่อนไว้ในกระเป๋าเพื่อคอยเล็งจังหวะปิดชีพใช่ไหมล่ะรูปแบบการโจมตีของวงแสงรัศมีสามชั้นเปลี่ยนไปกระสุนสลายสีทองคำขาวถูกยิงออกมาหลายเส้นมันตัดผ่านมิติแบบสุ่มโดยไม่หยุดชะงักดาวแสงถูกแบ่งออกเป็นดวงขนาดปกติกับดวงที่ขยายใหญ่ขึ้นมันใสแจ๋วจนดูเหมือนฟองสบู่ที่ลอยอยู่กลางอากาศสภาพที่กระจายไปจนเต็มทั่วมิติทำให้รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นเพราะมันทำให้กิมลิฟเปิดระเบิดทันทีที่สัมผัสถ้าดาวแสงเป็นกระสุนฟองเรืองแสงคงจะเป็นระเบิดมั้งแถมดาวแสงเองก็เริ่มแสดงการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติหากคนภายนอกมองดาวสีทองคำขาวที่เริงระบำอย่างบ้าคลั่งอยู่ท่ามกลางมิติสีขาวโพลนและแสงสีแดงเข้มเหมือนสายฟ้าที่แลบผ่านระหว่างนั้นคงเป็นภาพที่ควรเรียกว่างดงามตระการตาจนอดหลงไหลไม่ได้เชื่อมั่นว่าถ้าทำเช่นนั้นแล้วจะแยกเจ้าหญิงแวมไพร์กับข้าออกจากกันได้จากข้าเฉพาะวิญญาณของข้าเพื่อช่วยหญิงสุดที่รักออกไปได้หรือไง คอสเบลเคลื่อนย้ายผ่านเกตของโอเรสเทสซึ่งอยู่เหนือศีรษะของเอฮิโตรุตเอ็ดที่หัวเราะเยาะเย้ยขนาดกระสุนที่เล็งยิงอย่างแม่นยำจากดอนเนอร์และฉลากผ่านสนามรบซึ่งปั่นป่วนประหนึ่งท้องทะเลคลื่นลมแรงกำลังบินว่อนกระสุนก็ถูกยิงตรงมาจากด้านหลังพร้อมกันสะบัดแขนหนึ่งทีเหมือนโบกมือเพียงแค่นั้นคอสเวลที่เคลื่อนย้ายทุกเครื่องก็ถูกผ่าออกเป็นสองท่อนดาบล่องหนและการตัดผ่ามิติแม้เสี้ยววินาทีก่อนร่วงจะระเบิดตัวเองและโปรยปรายกระสุนด้านในเหมือนเศษระเบิดแต่กระทั่งพวกมันก็ถูกกระดอนด้วยมิติที่อยู่ในฮิโตรุตเอ็ดจนไปไม่ถึงแถมคราวนี้การยิงจากดอนเนอร์และฉลากก็ถูกสะท้อนกลับด้วยการเคลื่อนย้ายของวังวนสีทองคำขาวทรงพลังอย่างที่คาดฮาจิเมะชื่นชมอย่างตรงไปตรงมาความเร็วของการร่ายมนต์ขนาดเวทอานุภาพทุกอย่างเหนือกว่ายูเอไปง่ายๆหากไม่ใช่ฮาจิเมะคงตายไปทันทีแน่นอนแถมพอน่าจะมีส่วนที่กำลังเล่นสนุกอยู่ด้วยเขาเลยเหมือนฝันร้ายตัวจริงเสียงจริงหลังจากฮาจิเมะแสดงท่าทางครุ่นคิดบางอย่างชั่วพริบตาหนึ่งแล้วถอนหายใจหนึ่งทีเขาก็ตอบกลับไปอ่านได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอช่างเถอะไม่คิดจะตบตาอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นก็มาทดสอบกันดีกว่าว่าจะทนไพ่ไม้ตายของฉันได้หรือเปล่า เฮ้อเฮ้อผิดตั้งแต่สมมติฐานแล้วแต่ช่างกล้าเห่าจังนะไร้สาระที่สุดจริงๆเอฮิโตรุตเอ็ดหัวเราะด้วยท่าทางเหมือนรู้สึกตลกจากใจจริงถึงขั้นจงใจหยุดมือโจมตีและแสดงความชั่วร้ายออกมาอย่างเต็มที่เพื่อทรมานจิตใจของฮาจิเมะเป็นเสียงที่ไพเราะทีเดียวหา เจ้าหญิงแวมไพร์ยูเอใช่ไหมหลงเสน่ห์เสียงกรีดร้องจากผู้หญิงของแกเลยล่ะสีหน้าของฮาจิเมะไร้อารมณ์ทันทีถูกช่วงชิงสิทธิ์ครองร่างแม้จะเหลือแค่วิญญาณก็ยังขัดขืนได้ดีข้ามองเห็นหรอกนะตัวสั่นด้วยความกลัวที่วิญญาณเริ่มหายไปกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดนั้นคำพูดทิ้งท้ายคือฮาจิเมะขอโทษแกมาไม่ทันแล้วล่ะเจ้าสิ่งแปลกปลอมไม่มีความหวังมาตั้งแต่แรกแล้วฮ่าฮ่าเอฮิโตรุตเอ็ดหัวเราะลั่นทว่าฮาจิเมะไม่หวั่นไหวแม้เผชิญหน้าเจตนาร้ายที่ไร้ขีดจำกัดภายนอกวิเคราะห์ด้วยหลักการและเหตุผลอย่างใจเย็นจนถึงที่สุดก่อนจะอัญเชิญฉลากดับเบิลเอออกมาอีกรอบและยิงทั้งที่สีหน้าไร้อารมณ์เอฮิโตรุตเอ็ดป้องกันการโจมตีนั้นด้วยบาเรียสีทองคำขาวหลายชั้นเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเปลี่ยนเป็นสีหน้าหมดสนุกน่าเบื่อไม่ใช่สาวที่รักที่สุดหรือไงทำไมถึงไม่ยอมแพ้อีกขอถามกลับทำไมถึงคิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดของแกพูดให้ชัดเจนขึ้นทำไมต้องเชื่อคำพูดของสวะที่วางมาเป็นพระเจ้าฮาจิเมะเยาะเย้ยทางจมูกทำนองไม่มีใครจะหลงเชื่อคำพูดของศัตรูหรอกเอฮิโตรุเดรีตาเหมือนอย่างความคิดดูเหมือนจะคาใจกับการที่ฮาจิเมะปฏิเสธความเป็นเทพเจ้ามากกว่าด้วยคำหยาบคายคงเพราะเดาได้ว่ามาจากใจจริงไม่ใช่กวนโมโห แปลกที่บอกว่าวางมาเป็นเทพเจ้ากล้าคุยโวทั้งที่ยังโจมตีไม่โดนข้าเลยสักรอบไม่เข้าใจหรือว่านี่คือความต่างระหว่างเทพเจ้ากับมนุษย์เข้าใจสิว่าแกไม่ใช่เทพเจ้าฮาจิเมะที่พูดชัดเจนเหลือเกินทำให้เอฮิโตรุตเอ็ดแสดงความตกใจก่อนถามกลับไปด้วยความสนอกสนใจอย่างมากโหมีหลักฐานอะไรถึงพูดแบบนั้นเรื่องง่ายๆการรับรู้ของแกไปไม่ถึงยูเอะในก้นบึ้งขุมนรกและเผ่ามนุษย์มังกรที่ซ่อนตัวอยู่นอกทวีปนี้กระจอกเกินไปสำหรับผู้สร้างโลกใช่ไหมล่ะฮาจิเมะพูดต่อว่าเหนือสิ่งอื่นใดด้วยแววตาเหมือนนักวิจัยที่มองข้อเท็จจริงออกแกต้องการร่างอย่างกายเนื้อแถมต้องการร่างเพื่อลงไปที่โลกและข้ามไปต่างโลกนั่นคือคำตอบสภาพที่มีร่างกายคือสภาพปกติของแกไงกล่าวคือการมีแค่วิญญาณเป็นสภาพจำลองบางทีดินแดนเทพอาจเป็นอาณาเขตที่มีไว้เพื่อยืดชีวิตเช่นนั้นแม้ว่าเอฮิโตรุตเอ็ดจะมีพลังเป็นเลิศเหนือผู้ใดแกก็เป็นมนุษย์ทว่าเพราะพลังนั้นต่างชั้นเหนือเกินกับบุคคลที่อยู่ในโลกโททัศน์รวมถึงความคิดอัญเชิญจากต่างโลกที่ปกติจะนึกไม่ออกตราบใดที่ไม่บังเอิญรับรู้ถึงการมีอยู่ของต่างโลกเพราะการมีอยู่ของ ยู เอ กับ ที โอ ได้พิสูจน์ขีดจำกัดของความสามารถการรับรู้นั้นแล้วคงเป็นมนุษย์จากต่างโลกเหมือนเราอารยธรรมต่างๆที่เห็นผ่านมาในต่างมิติของดินแดนเทพจะเป็นแค่สิ่งที่เคยพัฒนาในโลกโททัศน์สมัยก่อนจริงหรอรู้สึกเหมือนมีโลกที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันมากเกินกว่าจะทำให้คิดเช่นนั้นด้วยฮาจิเมะจึงสรุปเช่นนั้นเอฮิโตรุตเอ็ดปรบมือชื่นชมการสันนิษฐานนั้นจากนั้นแกเป็นคนแรกที่มองเรื่องนั้นออกแต่ขอแก้ไขให้ถูกต้องเรื่องหนึ่งละกันเขาแสดงพลังล้วนๆแก้ไขความหยิ่งผยองจองหองของฮาจิเมะพลังมหาศาลพวยพุ่งออกมาจากเอฮิโตรุตเอ็ดพลังสีทองคำขาวแผ่ออกมาพร้อมแรงกระแทกแล้วพวกกิมลิฟเปิร์ดที่อยู่ในแนวหน้าสุดก็ถูกบดขยี้ไปในชั่วพริบตาเดียวกระทั่งฮาจิเมะก็ยังต้องยกมือป้องหน้าระหว่างกระเด็นไปข้างหลังหลายสิบเมตรถึงอย่างนั้นนั่นก็ไม่ใช่การโจมตีฮาจิเมะเข้าใจได้ว่ามันเป็นเพียงคลื่นกระทบตอนยกระดับพลังเท่านั้นใช้ได้จริงด้วยเวทยกระดับหรือคือทะลุขีดจำกัดสินะวงแสงรัศมีสามชั้นขยายใหญ่ขึ้นและเปล่งแสงสว่างขึ้นแรงกดดันที่สั่นสะเทือนไปถึงสวรรค์และโลกเหมือนกับการแหงนหน้ามองขึ้นไปบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ห่างไกลนอกจากนั้นเอฮิโตรุตเอ็ดก็ยกมือขึ้นช้าๆฟ้าร้องดังสนั่นความว่างเปล่าแล้วระเบิดเป็นเพลิงสีน้ำเงินลมกระโชกแรงอากาศเย็นจนกลายเป็นน้ำแข็งควันสีขาวหมุนวนมันเป็นภาพที่คุ้นตาสำหรับฮาจิเมะทว่าความมหาศาลของพลังที่ถูกรวมไว้ตรงนั้นเหนือกว่าที่เคยเห็นมาในอดีตมากสิ่งที่เกิดมาจากวงแสงรัศมีสามชั้นคือมังกรสวรรค์ห้าตัวร่างอวตารแห่งการทำลายล้างที่ชั่วร้ายและงดงามซึ่งยูเอะเสกสร้างขึ้นโดยการผสมผสานเวทมนต์แรงโน้มถ่วงและเวทมนต์ขั้นสูงสุดมังกรสวรรค์เหล่านั้นจ้องเขม็งฮาจิเมะด้วยดวงตาสีแดงก่ำสองข้างเฮ้อทำให้กลายเป็น monster ไปแล้วหรอในตาปีศาจของฮาจิเมะมองเห็นหินสีแดงคล้ำที่เต้นเป็นชีพจรข้างในตัวมังกรสวรรค์มันคือหินเวทดูเหมือนจะผสมเวทมนต์เปลี่ยนแปลงและเวทมนต์วิญญาณเพื่อพัฒนาให้เป็นสิ่งที่เรียกว่ามังกรเวทท่าลับที่จะเปลี่ยนใจศรัทธาให้เป็นพลังยกระดับนั่นคือพลังที่ให้ความเป็นเทพเจ้ากับข้าดังนั้น ห้ามังกรเวทขดตัวอยู่รอบตัวเอฮิโตรุตเอ็ดเทพธิดาที่มีวงแสงรัศมีสามชั้นอยู่ข้างหลังและมีมังกรชั่วร้ายคอยรับใช้ช่างสง่างามเหลือเกินกระทั่งเทพธิดาแห่งความงามที่เล่าขานกันบนโลกไม่อาจเทียบเอฮิโตรุตเอ็ดประกาศขณะแผ่ความศักดิ์สิทธิ์ราวกับออกมาจากหน้าหนึ่งของเทพปกรณัมข้าคือเทพเจ้าทันใดนั้นห้ามังกรเวทก็คำรามขึ้นพร้อมกันรู้สึกถึงจิตสังหารชัดเจนจนขนลุกวงแสงรัศมีสามชั้นเริ่มโจมตีอีกครั้งฝนดาวตกแสงสว่างและสาวกแสงล้นทะลักออกมาทั้งที่พวกกิมลิสเปิร์และคอสเวลลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่อีกฝ่ายกลับมีจำนวนไม่จำกัดแถมทั้งอานุภาพความเร็วและมวลก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากก่อนหน้านี้ด้วยกระทั่งฮาจิเมะยังต้องหลั่งเหงื่อเย็นออกมาด้วยใบหน้าบึ้งตึงด้วยช่างเถอะเป็นเรื่องที่ฉันเตรียมใจมาตั้งแต่แรกแล้วเขายักไหล่เบาๆก่อนสูดหายใจเข้าลึกหนึ่งทีแล้วตั้งท่าโดยไม่ประมาทสักวินาทีในอีกด้านหนึ่งเอฮิโตรุตเอ็ดสง่างามแบบผู้ดีอย่างถึงที่สุดแต่กลับไม่ปิดบังความอัปลักษณ์ในใจและก็ขอจบตอนที่ สองร้อยสามสิบสี่ เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ